Helen's flight was a grave wound to Achaean pride. King Menelaus will have his revenge. And his brother will have his war with Troy, just as the gods intended.
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้มีสิทธิ์ในการเล่นภาคทรอยซึ่งเป็นตัว Early Access นะครับ ยังไม่ใช่ตัวเกมเต็ม แต่เป็นตัวเกมที่ให้เล่นได้เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็เผยแพร่เนื้อหาคลิปได้เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวเกมเต็มเนี่ยผมยังไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร ในช่วงหนึ่งอาทิตย์ก่อนเกมวางขายเนี่ยผมก็จะได้เกมมานั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนที่ผมไปเล่นมาแล้วนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเจอบั๊กตรงนี้ครับเนี่ยหนึ่งจุด
South of Aetis, mighty Tiryns
มีแต่ดาบกับโล่แต่ว่า
holds Cythera Island,
ไม่มีโมเดลนะครับ คืออะไรแต่ก็
blocking your access to the treasures of Crete,
อย่างว่านะมัน เป็นตัว demo นะครับเป็นตัวให้เล่นได้เพียงแค่ชั่วโมงครึ่ง
which are beyond imagination.
ยังไม่ใช่ตัวเกมเต็มก็อาจจะแก้แล้วก็ได้นะครับ
Const.
ทีนี้จากที่ผมได้ลองเล่นมานะครับ ความรู้สึกของผมนะครับก็คือ มันแทบไม่ต่างอะไรกับภาคสามก๊กหรือ Warhammer เลยนะครับ ในส่วนของทหารเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็เดิมๆ ไม่ได้มีอะไรใหม่มากนะครับ แล้วก็ในส่วนของทหารที่เป็นทหารราบเนี่ยมันจะวิ่งไวกว่าทหารปกติในภาคอื่นๆนะครับ แต่ก็อย่างว่านะทหารม้าภาคนี้หายากกว่าจะสร้างได้นี่โอ้โหโคตรนาน ในส่วนของการดวลของแม่ทัพเนี่ยตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากที่ภาคสามก๊กเราก็ต้องกดท้าดวลก่อนนะครับ แต่สำหรับภาคนี้เราสามารถวิ่งเข้าไปดวลได้เลย แล้วก็ทหารเนี่ยมันก็จะแหวกวงนะครับ ให้ขุนศึกสู้กันเองในแบบนี้เลย ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill เนี่ยก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการแบบสามก๊กนะครับ ก็โอเคอยู่นะ แต่ในส่วนอื่นๆ ผมไม่ได้รู้สึกว้าวเท่าไหร่นะครับสำหรับทหาร ในส่วนของชุดตัวละครต่างๆ ก็ดูโบราณนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับยุคทองแดงที่ยังไม่ได้ใช้เหล็ก ก็เลยต้องใช้พวกไม้ พวกโล่ไม้ หรือว่าใช้หอกเป็นหลักนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ในส่วนของพวกเมืองหรืออะไรต่างๆเนี่ยถอดแบบมาจาก Warhammer ชัดๆเลยนะครับ ผมบอกเลย ทั้งในส่วนของการเจริญเติบโตของเมือง หรือการอัพเมืองนะครับ Warhammer ชัดๆ จากที่เล่นมาผมก็ไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรมากมายนะครับ สิ่งที่ผมชอบอย่างเดียวเลยก็คือในส่วนของระบบทรัพยากรนะครับ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยระบบทรัพยากรมันมีผลต่อเกมด้วยนะครับ ก็คือปกติเนี่ยถ้าเราไปเล่นภาคอื่นๆเนี่ยทรัพยากรจะไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่นะครับ อย่างมากก็แค่ใช้ในการค้าหรือใช้ในการอัปเกรดทหารเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่สำหรับภาคนี้มันเปลี่ยนทรัพยากรให้เป็นตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสร้างทหารระดับสูงนะครับ เราก็ต้องไปหาทรัพยากรพิเศษ หรือทรัพยากรที่หายากนะครับ เพื่อที่จะสร้างพวก unit tier สูงๆนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่มีเนี่ยเราก็ไม่สามารถสร้างได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นภาคนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถสแปมพวกตัว elite ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่มีทรัพยากรนั่นเอง ซึ่งน่าจะเป็นอย่างเดียวละมั้งที่ผมชอบ แล้วก็ในเรื่องของการทูตก็ถอดแบบมาจากสามก๊กนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคขึ้น ก็เดี๋ยวรอตอนช่วงที่ผมได้ตัวเกมเต็มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ดูอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าที่ผมได้มาเนี่ยเล่นได้แค่ชั่วโมงครึ่งนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม